ศาลเลื่อนสืบพยานล่วงหน้าคดีตู้ห่าวไป ยี่สิบสาม มกราเหตุทนายจำเลยคัดค้านนัดเดิมอ้างขอเวลาเตรียมถามค้าน ศาลอาญากรุงเทพใต้เลื่อนวันสืบพยานล่วงหน้าคดีตู้ห่าว ทุนจีนสีเทากับพวก สิบเก้า คนกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดไป ยี่สิบสาม มกรานี้เหตุทนายฟาร์มจำเลยคัดค้านระบุพนักงานสอบสวนเพิ่งสรุปสำนวนคดีส่ง จึงขอเวลาเตรียมนะครับพยานถามค้าน วันที่ สิบหก มกราคมศาลอาญากรุงเทพใต้นัดสืบพยานล่วงหน้าก่อนก่อนฟ้องตามคำร้องหมายเลขดำยสฝ หนึ่งทับสองห้าหกหกซึ่งอัยการสำนักงานคดียาเสพติดเป็นผู้ยื่นคำขอในคดีที่นายหวงห่าวเทา กับพวกรวม สิบเก้า คนตกเป็นผู้ต้องหา คดีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งพยานที่ขอสืบนี้เป็นบุคคลต่างด้าวสัญชาติจีนและเป็นประจักษ์พยานข้อเท็จจริงส่วนสำคัญของคดีนี้โดยพยานอยู่ในระหว่างรอส่งตัวออกราชอาณาจักรเพื่อกลับภูมิลำเนาซึ่งเป็นเหตุจำเป็นเร่งด่วนขอสืบพยานก่อนฟ้องไว้ โดยวันนี้ ทนายฟาร์มของผู้เสียหายทั้ง สิบเก้า คนได้ยื่นคำร้องขอคัดค้านการนัดสืบ พยานก่อนฟ้องที่กำหนดจะนัดวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ มกราคมเนื่องจากมีการยื่นคำร้องเมื่อวันที่วันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมและมีวันหยุดราชการติดต่อกันถึง สอง วัน แล้วจึงนำพยานเข้าสืบในวันจันทร์เท่ากับเป็นการตัดโอกาสในระยะเวลาที่ผู้ต้องหาจะเตรียมพยานถามค้านหรือหักล้างทำให้ผู้เสียหายเสียเปรียบย่อมถือว่าไม่เป็นธรรมกับผู้ต้องหา ทั้งนี้ศาลสอบถามพนักงานอัยการผู้ร้องแล้วไม่คัดค้านที่จะขอเลื่อน วัน นัดนะครับสืบพยานก่อนฟ้อง ออกไปก่อนในระยะเวลาสั้นๆโดยทั้งอัยการผู้ร้องและก็ผู้ต้องหาทั้ง สิบเก้า ในฐานะผู้คัดค้าน แถลงร่วมกันขออนุญาตเลื่อนนัดสืบพยานก่อนฟ้องออกไป เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกรานี้ ศาลอาญากรุงเทพใต้พิเคราะห์แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์แห่งความยุติธรรมและให้โอกาสกับผู้ต้องหาทั้ง สิบเก้า ประกอบกับอัยการผู้ร้อง ไม่คัดค้านจึงอนุญาตให้เลื่อนนัดสืบพยานก่อนฟ้องไปเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกรานี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีพร้อมกำชับให้อัยการผู้ร้องเตรียมพยานให้พร้อมสืบและ และเสร็จนะครับตามเวลานัด ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจากวันที่ ยี่สิบ นี้ก็ขอเลื่อนเป็นไปวันที่ ยี่สิบสาม โดยทางทนายนะครับฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าเวลาน้อยนะครับเวลาน้อยขอเวลารวบรวมพยานในการถามค้าน นี่แหละครับก็คือเป็นขบวนการยุติธรรมซึ่งที่บอกว่าเอ๊ะ ความลับในสำนวนความลับในสำนวนเนี่ย จะให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่นะครับเมื่อถึงเวลาปุ๊บเนี่ยฝ่ายตรงข้ามยังไงก็ต้องรู้ว่าข้างในสำนวนน่ะที่ฟ้องไปมีอะไรมากเพื่อที่จะไปหาพยานหาหลักฐานมาถามค้านถึงเวลาคุณจะฟ้องแบบกระชั้นชิดเขาก็สามารถที่จะขอ ขอเวลาออกไปได้เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะขบวนการยุติธรรมมันต้องให้ความยุติธรรมทุกๆฝ่ายแต่การที่บอกว่า ความลับในสำนวนเนี่ยเป็นความลับเพื่อปกปิด ในการทำสำนวนหรือความลับเพื่อไม่ให้ผู้ต้องหารู้ในข้างในสำนวนแน่นี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วเอามาให้ทุกคนได้รับทราบกันมีอะไรอัปเดตมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ